สวัสดีพี่น้องอ่ะ มาลุ้นกันครับบัตร 1,720 บาทครับน้ำเดือดครับพี่น้องน้ำเดือดน้ำเดือด น้ำเดือดเอาแล้วครับเอาแล้ว มาลุ้นครับลุ้นครับ เดือดครับเดือดเดือดเป็นเดือดครับเอา เดือดเป็นเดือดครับพี่น้อง เอาเลยพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วครับ ดึงบ่เขาครับพี่น้องดึงบ่เขา ดึงบ่เขาครับแต่ละคนดึงบ่เขาพี่น้อง <laughs> แต่ละคนดึงบ่เขาพี่น้องโอ้ปลาตันกับพ่อปลาตันเอา มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ย บ่อเดือดแห่งปีครับพี่น้องบ่อเดือดแห่งปี รุ่นเจ็ดตัวนี้เขาจักหางครับเอ้ยโอ้ย เขาจักหางพี่น้องเขาจักหางเขาสองเอ้ยโอ้ยโอ้
ตัวเดียวครับเดียวตัวเดียว
น้อง นี่แหละครับจักโตครับพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอา
เบิ้งครับผม เบิ้งพี่น้องเบิ้งพี่น้อง
บางพุ่นกับบ่ธรรมดาบางพี่กับบ่ธรรมดาเส้นตรงครับพี่น้องเอ้ยดึงบ่ขึ้นแล้วครับผม <laughs> เอาดึงบ่ขึ้นครับโอ้ย
อุ้ยแต่ละเจ้านะครับผม
น้ำกระจายน้ำกระจาย โอ้
ของกันมากครับนี่ครับพี่น้อง เบิ้งตัวป่าพี่น้องเบิ้งตัวป่า
จังหวะแรกครับพี่น้อง โถใส่ปลาใส่ปลา